สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อ้ายปอจอ Channel นะครับผมอ่ะ อยู่ไห้อยู่นาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาบงมาบ้านนะพี่น้องเออตึกหงตึกแหนะครับ ผ้าไทยเกินมาทอดแหบื้อ ตึกแหนะครับมื้อนี้มือฉมังนะครับ กะกะว่าสิได้เผาได้กี้เนาะพี่น้อง คันคันได้ก็สิคือสิคืออยู่มื้อนี้ก็สิรีวิวปลาตัวใหญ่ให้เบิ่งอยู่ครับ <laughs> เจอกันครับผมเจอกัน เดี๋ยวให้ใส่เวลา งุ่มแหตึกแหกันจังน้อยก่อนพี่น้องเนาะ ยังว่ากัน นี่มีแต่มือ มือวานระดับหมู่บ้านนะครับนี่ มือหว่านแหระดับหมู่บ้านนะครับ เจอไปแล้วครับสองเบรก น่าจะรู้เรื่องแล้วนะครับ <laughs> ไม่ คือวะ
ไฟขึ้นบุ้มอยู่แฮนะ
ไฟอยู่บึมบึมเมื่อหันติ งุ่มไปก่อนครับช่วงนี้งุ่มไปก่อน มักไปก่อนเด้อพี่น้อง เป็นไดเป็นได โอ้ นี่ยังยาวจังหวะนี้อืม ไปยาวพี่น้อง เป็นไดน่ะ เป็นไดน่ะ
ตึม
โอ้ พี่น้อง
เก็ดแดงบ่เก็ดแดง
แก้ว โอ้โห
นี่มันจังแมน
นี่ตัวนี้ของแท้นี่ที่ว่ามันบอนเนี่ย
ไฟอ้อมแหอยู่ไหม
ไผ่อ้อมแหนี่ โอ้โห
หาจน จนหือแหก็หูหนู
สีหื้อสีหื้อแหเลยได้พี่น้องอันนี้สีหื้อแหเด้เกือบบ่ได้นะพี่น้อง ตัวนี้ไหมแม่งว่ะ ได้เสยได้สองตัวเลยนะตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ เอ้ยหน้ายกขึ้นเบ้างน่ะ ยกขึ้นเบ้าง
คุณแล้ว
โอ้มีตัวใหญ่เป็นสองตัวแล้วพี่น้องเอา มีเฮียนะพี่น้องมันนี่ครับ ยกโบบ้างนะยกโบบ้าง เอ้ย เจ้าวะ มือฉมังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเติมของให้เพื่อนกันเติมของให้เพื่อนกัน เอาอีกเอาอีกเนาะ เอาเนาะพี่น้องเอาอีกแล้ว อย่างว่านี่ อย่างว่านี่ครับผม บอนอยู่นี่นะครับพี่น้อง
โอ้ยเนาะแหน่อยพด
ทันบ่บัว
บักพื้นใหญ่ๆจังหันคืออยู่
โอ้ยไม่กันไร
โอ้ยพอใหญ่อยู่จน ยันเรื่อยๆเลย
เอาคอแย่ไปดิ
ยันน้ำสองหูเรื่อยๆเลย
ไพ่ขึ้นบนรถ
แหน่อยพูดวะ
ยังหน่อยพอดไปดิ
พื้นนั่นบ่ อยาก เออมันสิอยู่นี่ล่ะ
เห็นปะ
มันเป็น ไม้ ไม้หลายหลายไม้ของมัน
ไพ่คือบ่จวดจัดเนี่ยน่ะ
อืม บ่ทันได้จวด
โอ้ป่าแล้วหลายอยู่เดินี่สร้างนี่
บ่หลายทอสุปี
ทุกปีอะไรก็นี่บ่
โอ้ยสุปีนี่ตึกเซาซื้อก็ได้
เมื่อมาตึกอันวางอีพรนี่มาตึกกับอันไผสร้างกัน น้ำมันหลายเนาะตอนนั้นเนาะ
ไปล่ะ
หึ บ่รู้แล้วพูดได้ปะ
ยังมาตัวใด
<laughs> อืม เป็นไงน่ะอันนี้ไปก่อน
ทันอยู่ทันอยู่
ฮะ ทันอยู่บ่
ว่าอะไรนะ
แก้วนั่นแหละมาไปก่อน
ไปตัวปุ่นกัน
เบิ่งตัวนี้ต่อบ่
นี่
ปุ๊บ
ไฟหลบวัดคุณ
โอ้ยหวานลงไผ่เลยพี่น้องมัน ว่าลงปุ๊บไผ่อีกเลยว่ะ แสดงว่าเอามักไว้พี่แม่นบ่
แม่น เดี๋ยวเงียบตีนพื้นนี่กัน
มักไว้อยู่แม่นบ่มัน โอ้ยแสดงว่าพ่อใหญ่เตี้ยเราบ่ดูแลเลยตัวนี้
ว่าเป็นเสียง ผู้ใดว่าเสียงพี่บ่าหรือเสียงคนกัน
เดินของเอาเลยเด้อ
โอ้โหตัวว่าทางนี้
นี่ครับ อันนี้มือจับปลามือจับปลาสั่งตรงสั่งตรงมาจากฉะเชิงเทรานะครับ มือจับปลาสั่งตรงมาจาก โอ้ท่านท่านพี่น้องท่านท่าน โอ้นี่ท่านท่านพี่น้อง นี่อันนี้บอลลุงโทนี่นะครับนี่นี่บอลลุงโทนี่เด้อ อันนี้มือจับปลามาจาก
สั่งมาจากแปดริ้วโดยตรง
ฉะเชิงเทรานะครับ เออแปดริ้ว
โอ้ยมอดก็ได้เนาะบ่เอาลงก็ได้มา
นี่โอ้
ไล่เลยไล่เลย
นี่ของแท้เด้นี่ว่าล่ะเราดูแลดีเด้เพิ่นเดินของเอาเด้อ
แม่ที่พี่กับมีวะ
โอ้ยนี่เบิด
ห่วย
เดี๋ยวเอานี่ลงไปจุ่มน้ำให้ก่อนคือเก่าก่อนมัน
เอานี่ลงไปจุ่มน้ำมันจังเย็น
นี่เบิดเด้
เจ็ดมันแห้งมันสิบ่แซ่บบ่
มันจิบ่เสียบมันจังสดๆเนาะ เฮ้ยแน่นอนเลย เดี๋ยวว่าตัวนี้ท่านเนาะพี่น้องตัวนี้ท่านเนาะ
คืออยู่ลึกเถอะวะ
ฮะ
ป๊าดอยู่บัก ไปทางไหนเนาะบัดนี้
เนี่ย วางสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามานี่มานี่บ่
ผมบ่อยู่สูงกว่านี้ดอก
เป็นไหนติงบ่น่ะ
โอ้ย โอ้ยนี่
เอาละเอาละพี่น้อง <laughs> เจ้า
ใส่เนาะบัดนี้ป๊าดขี่หลังก็บ่อยู่วะ
ว่ารู้สึกว่าม้วนผู้เดียวได้
แสดงว่าตัวใหญ่แห้งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวงุ้มงุ้มซอยเพิ่นกัน หานมาทางนี้ โอ้หมดแล้วพี่น้องหมดแล้วหมดแล้ว เอาละ เป็นไหน ไหนน่ะ
จัดแล้ว
ฮะ
จัดเลยแล้ว
ยังอีกบ่
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาปลาหยังไป มึงเอาปลาหยังไป
เอามาไว้เอามาไว้
โอ้เอาตัวพุ่นมาไว้
แมน
ตากแดดมันบ่มีอะไร เนี่ยมันเก็ดแห้ง
ออกกว้างไหนเนาะ
ปลาเก็ดแห้งมัน
มันอยู่กลางเลยบ่น่ะ โอ้โห นี่ดุนนี่อีกแล้วพี่น้อง เออ โอ้ยตัวใหญ่อะนะ หมันอีหลีมันนี่
บ่ซอบ่ทอของตาภาพหรอก
หมันอีหลีมันนี่ โอ้ พี่น้องโอ้
ถ้าเล็บหว่านแหมันเป็นสิแหละ
โอ้ แขกวันแขกแก้งหางพี่น้อง เฮ็ดรถกับสี่ห้าอยู่นะเฮ็ดรถเลย
รถตัวนึงซ้ำนี่แหละ
บอกอุตส่าห์บอกเพิ่นว่าอุตส่าห์บอกพ่อแม่พี่น้องว่าอันนี้มือเฉมังเนาะพี่น้อง
ไปเบิ่งคืนนั้น
ก็เสียรถกับสีนาเกียรติอยู่เด้
คืนนั้นใช่อยู่
มาพี่น้องไปนี่ มา อีกมองอีกพื้นหนึ่งนะพี่น้องมักไว้ประมาณยี่สิบนาทีแล้ว
คือบ่เห็น ตัว
ฮะว่าหันคือบอนอยู่
มันไพ่อยู่ดิ
ว่าหันไพ่อยู่ดิ
ว่าไปว่านี่ไปตั้งหุ่นกัน ว่าหัน
มื้อนี้ไอ้ปอจอก็สิได้ ไล่เอยก็สิได้รีวิวปลาข่อใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกเนาะ
มันก็มีไง
ก็สิเมนูก็สิเผาปลาก็สิต้มปลานี่แหละครับ อ่ะจังว่ากัน อี พี สองเด้อ อี พี นี้ก็สิเอาแบบ
บ่เห็นนะ
ตึกแหก่อน มันสีเงาเนาะพี่น้องมันสีเงา
บ่เห็นแล้วมัน
ฮะ บ่สู้เลยบ่
เดี๋ยว
เอาละ ไปไหน
ปัดคือแง่งไปทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฟังขอมา
เหลียบมาเหลียบมา
บ่เรียบแล้วน้ำคุ้มเลยล่ะ
ว่ามันไปใส่เขากลางบ่
ไป งานลงไปกลาง
เมื่อนี่ไปกลางแล้วบ่ มื้อนี้ได้ได้ไปแล้วนะครับซี่หนังเนาะพี่น้องมื้อนี้ประมาณ ตัวละโลโลหาเนาะพี่น้อง โลหา
ลูกแปดก็มี
โลแปดก็มี
ตั้งมาตรฐานแล้ว
โล เออผ่านมาทานแล้วมื้อนี้สบายใจแล้ว <laughs> เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาว่าบ่บ่มันอีก <laughs> อันนี้บ่ได้เมคนะพี่น้องอันนี้บ่ได้ซื้อนี่สาสดๆนะครับ ตึกสดๆเลยนะครับ หลายคนก็สิว่าซื้อซื้อปลามามาเฮ็ดเฮ็ดเอาบ่แม่นนะครับ ตึกสดๆเลยพี่น้องมื้อนี้ สานี่ก็สาพญเตี้ยละเพิ่น ใจดีเพิ่นก็ให้มาตึกมาหยังนั่นล่ะพี่น้อง ก็กินน้ำกันให้เขาละ <laughs> อาศัยว่าได้จวดนั่นละ พอได้แก้ได้ถอนเนาะพี่น้อง อืมตามภาษา บ้านเฮา อยู่จังซี่แหล้วพี่น้องสบายใจ บ่มีกินควันบ่มีมลพิษเนาะพี่น้องอยู่นี่
การทางมันถึงแล้ว
เป็นไงน่ะคือบ่ เฮ้ยอยู่แล้วบ่ เอาละกดหัวลงแล้วพี่น้อง จังหวะนี้ นี่นี่อยู่นี่กับไฟอยู่นี่ กับไฟอยู่นี่กับไฟอยู่ รองเท้านี่ยังมาเอา ตึ๊บโอ้เอาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้โห ว่าธรรมดาครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
สักแล้ว
ซ้ำแขนเอาลงลงนะ
สิรถเดินไทยเอาสักแล้ว
โอ้โห ซ้ำแขนนะพี่น้อง
อยู่นี่กับ
นี่
หาหกโลได้นี่
ยกเบื้องหน้ายกเบื้อง โอ้คุณคุณ นี่ตัวไง
เพิ่นเจ้าของสั่งมาเพิ่นว่าพ่อละ
โลหาโลแปด นี่ตัวโลหาโลแปดนะพี่น้องโอ้นี่มือฉมังครับนางออด จานไต่เนี่ย
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
พอแล้วมือ งวดรุ่นมันสิบ่ได้กิน
เอาละ เออ ไปไปเฮ้าไป
ง่ายง่ายมองง่ายมอง
เอาละเอาละใหญ่มองเฮ้าไปดิ
ว่าคุกว่าเด้อ
ไป โอเค
กินก็บ่หมด
คือจะเห็นมึงอยู่วัดตัว
โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้เฮากับ เบิ่งการจับปงจับปลาเนาะครับตึกแหมีได้เซียนนะครับอ่าน้าออด หน้าผมเอง จัดให้ประมาณเดือนนี้ก็หาโตแล้วเนาะพี่น้องหาโตตัวละ โลห้าโลแปดเนาะพี่น้องมื้อนี้เอ้ยแจ๋วเลยเออ จังไดก็จังว่ากันเนาะพี่น้องคลิปนี้
วันนี้ไปเบิ่งฝีมือการปรุงอาหารมื้อนี้ของ
<laughs> เออ
พ่อครัวสั่งตรงมาจากฉะเชิงเทรา
เอา คลิปนี้ก็ไอ้ปอจอก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าว่ากันไหมนะครับก็อย่าลืม ติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ปอจอให้ด้วยครับผม สวัสดีครับผมเจอกัน อี พี สองครับ <laughs>